รับพรลูกรับพรรับพร หมู่ทวยเทพทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกในไตรโลกในสามแดนโลกธาตุในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญวิญญาณทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญพญานาคพญาครุฑทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญ พวกกายทิพย์นะหมู่ทวยเทพทั้งหมดนะที่อยู่ชายแดนเขมร ดูแลปกป้องทหารหารให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยทุกคนด้วยนะ ดูแล กลุ่มที่เป็นราษฎรแถวนั้นที่เป็นคนแถวนั้น ให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยทุกครัวเรือนทุกคนด้วยนะ ในโรงพยาบาลก็ตามในโรงเรียนก็ตามในสถานที่ ข้าราชการไหนก็ตาม ที่เป็นนักรบ ที่เป็นวิญญาณที่ยังไม่จุติเคลื่อนย้ายภพภูมิยังปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ที่เป็นนักรบกลุ่มพระเจ้าตากสินก็ดีนักรบกลุ่มของพระนเรศวรมหาราชก็ดีหรือนักรบกลุ่มไหนก็ดีนะ ที่ยังปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ท่านในพลทั้งสองที่อยู่ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพก็รับทราบด้วยนะส่งไพร่พลไปตึงกำลังที่ชายแดนเขมรด้วย ดูแลร่วมกันถ้าทางด้านนั้นเขาอนุญาตหลวงปู่ก็จะไปทันที ท่านในพลทั้งสองก็รับทราบตามในนี้ดวงวิญญาณดวงจิตดวงวิญญาณทหารกล้า เทพทหารทั้งหลายก็เตรียมพร้อมนะ นั่นเนี่ยนี่คือหลวงปู่ขอให้พวกเธอดูแลที่ชายแดนดูแลทหารกล้าด้วยดูแลปกป้องทหารกล้าด้วยดูแลปกป้องเราทางด้าน ไอ้อุบาสกอุบาสิกาที่เป็นชาวพุทธหรือ คนแถวนั้นให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยทุกคนด้วยคงรับทราบตามในนี้นะตามสู่ถึงนรกทุกขุมพญายมราชในนิรบาลพึงสาธุการอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันสาธุยะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเบมปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา อิวจันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุมัตวาอเนกันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตชัยสิทธิธนังลาภังโสติภกยังสุขังบาลังสิริงอายุจวันโนจาปุขังอุทิจยสวาสันตวัสสะจังอายุจาจีวาสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัพพเดวตาสัมบบุตธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัพพเดวตาสัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัพพเดวตาสัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต